สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องการจับคอร์ด 7 กับ 7 sus 4 จับยังไงกันครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาคลิปใครมีความรู้เปียโนเรื่องไหนอยากรู้หรือว่าอยากให้ปอมแชร์ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ถือว่าช่วยปอมคิดหัวข้อด้วยนะปอมไม่ได้เก่งมากแต่ว่าเก่งขึ้นทุกวันเพราะว่าตั้งใจเรียนแล้วก็ซ้อมนี่แหละครับ ฝากกดไลค์คนจะได้เห็นคลิปมากขึ้น แล้วก็กด sub กับกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้ปอมด้วยครับ โอเค คนที่ ดูชื่อคลิปหรือว่าฟังหัวข้อแล้วอาจจะงงๆว่าเอ๊ะเคยเห็นคลิปนี้ไปแล้วหรือเปล่านะครับ ก็อันนั้นน่ะจะเป็นในส่วนของเปียโนนิ้วเกร็งนะครับ ก็คือเป็นความรู้ที่ advance ขึ้นไป แต่ว่าจริงๆอ่ะเนื้อหาคลิปเนี้ยกับเนื้อหาคลิปนั้นเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ ใครที่ดูไปแล้วจะไม่ดูก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันแต่ว่าปอมตั้งใจทำคลิปนี้ไว้เนี่ยเพื่อที่จะ เพิ่ม วิธีการนับโน้ตเข้าไป เพราะว่าคนที่เป็นมือใหม่อาจจะยังนับโน้ตไม่เป็นนะครับ นับขึ้นไปถึงตัวที่ 13 อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้มันมีตอนเฉพาะที่เอาไปรวมเป็น playlist ของเปียโนโตและจ่าได้ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาพูดถึงวิธีการนับโน้ตขึ้นไปจนถึงโน้ตตัวที่ 13 กันนะครับ ก็ใครที่ยังนับไม่เป็นนะครับ สมมุติว่าคีย์สเกล C major นะครับ มีโน้ตทั้งหมด 7 ตัวใช่ไหมครับ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที นะครับ พอนับตัวที่ 7 เสร็จแล้วมันก็จะวนกลับไปที่ตัวที่ 1 เหมือนเดิม เพราะว่าโน้ตเราหมดแล้วใช่ไหมครับ ก็จะนับไปตัวที่ 8 ก็กลับไปตัวที่ 1 ก็คือตัวโดนะครับ วนไปเร มี ซึ่งไอ้โน้ตพวกนี้เดี๋ยวเราจะได้รู้ในตอนที่เราเล่นเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับว่าโน้ตแต่ละตัวเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะครับตัวไหนเป็น character หลักของคอร์ดชนิดต่างๆ ตัวไหนเป็น tension ที่ใส่เข้ามาแล้วเสียงให้ความรู้สึกยังไงบ้าง ตัว flat 9 เป็นยังไงตัว sharp 9 เป็นยังไงตัว 13 เป็นยังไงนะครับตัว flat 13 เป็นยังไงอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันตอนที่เรียน advanced ขึ้นไปกว่านี้นะครับทีนี้เรามาเริ่มที่วิธีจับคอร์ด 7 sus 4 ก่อนนะครับ ที่เริ่ม 7 sus 4 แล้วค่อยไปที่ 7 เนี่ย เพราะว่าคำว่า sus เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า suspension นะครับ suspension แปลว่าดึงไว้หรือทำให้อารมณ์ค้างไว้นะครับ suspend แปลว่าเลื่อนไปก่อนผลัดไปก่อนอย่างนี้นะครับ ดึงไว้ค้างไว้นะครับ เพราะฉะนั้นแปลตรงตัว sus 4 ก็แปลว่าดึงให้อารมณ์ค้างไว้ด้วยเสียงที่ 4 เสียงที่ 4 ถ้าเทียบง่ายๆในสเกล C major ก็คือตัว F หรือตัวฟานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เล่นตัวมีซึ่งก็คือตัวที่ 3 ใช่ไหมครับ โด เร มี ไม่เล่นนะครับ เราจะไปเล่นตัว F คือตัวที่ 4 ก็คือตัวฟากัน คอร์ดที่เราจะเจอเป็น 7 sus 4 กับ 7 เยอะๆเนี่ยก็คือคอร์ด G ใน C นะครับ ก็คือคอร์ดที่ 5 นั่นเองครับ โด เร มี ฟา ซอล C D E F G คอร์ดที่ 5 ของคีย์นั้นๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็น ถูกเล่นเป็น7หรือว่า7 sus 4เนี่ยเยอะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างการเล่น7กับ7 sus 4ด้วยคอร์ด G ในสเกล C กันนะครับ วิธีการจับ7 sus 4ก็ง่ายมากเลยครับ จับตัวที่ 7 9 แล้วก็ 11พอมีโน้ตตัวที่ 9 กับตัวที่ 11 ก็จะได้ใช้ประโยชน์จากการนับโน้ตนับลำดับโน้ตเกินตัวที่ 7 ไปแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งในคอร์ด G โน้ตตัวที่ 7 ตัวที่ 9 และตัว 11 คือตัวไหนเดี๋ยวเรามาลองนับกันนะครับ วิธีนับว่าตัวไหนเป็นตัวที่ 7 ของคอร์ด G ก็ไม่ยากเลยนะครับ เราเริ่มนับตั้งแต่ 1 ขึ้นไปถึง 7 เริ่มต้นจากคอร์ดของมันก็คือคอร์ด G นั่นเองนะครับ G A B C D E แล้วก็ F ตัวที่ F ไม่ใช่ ตัวที่ 7 ก็คือตัว F นั่นเองนะครับ ทีนี้เราต้องการตัวที่ 9 กับตัวที่ 11 ด้วยก็ต้องนับต่อไปนะครับF แล้วอะไร F แล้วก็วนกลับไปที่ G นะครับ A เป็นตัวที่ 9 นะครับ ตัวที่ 10 ต้องเป็น B และตัวที่ 11 ก็เป็นตัว C เพราะฉะนั้นเราจะเล่นตัว F A C ตัวที่ 7 9 11 กันครับ ทีนี้คอร์ด7ง่ายมากเลยนะครับคำว่าคอร์ด7เนี่ยมันก็คือเราจะไม่ suspend ด้วยเสียงที่ 4 ละใช่ไหมครับ suspend ก็คือการดึงไว้เนาะทำให้แบบเสียงมันค้างๆคาๆด้วยเสียงที่ 4 ทีนี้เราก็จะไม่เล่นเสียงที่ 4 ละกลับไปเล่นเสียงปกติของคอร์ดมันก็คือตัวที่ 3 นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ 4 หรือตัวที่ 11 ใช่ไหม4 กับ 11 เป็นตัวเดียวกันใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเรานับ วนไปถึงตัวที่ 7 แล้วเนี่ย8 9 10 11 1 2 3 4 ก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละเพราะนั้น 4 กับ 11เนี่ยคือตัวเดียวกัน เราจะไม่เล่นตัวที่ 4 หรือเราจะไม่เล่นตัวที่ 11 แล้วนะครับเราจะกลับไปเล่นตัวที่ 3 แทน ทีนี้ตัวที่ 3 ของคอร์ด G ก็คือ G A B ก็คือตัว B หรือตัว T นั่นเองครับจากเดิมที่เราเล่นตัวที่ 4 หรือตัวที่ 11 คือตัว C ตัวโดนะครับก็ไม่เล่นตัว C ละกลับมาเล่นที่ตัว B แทน ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าเดี๋ยวเราจะเจอเนื้อหานี้ในเปียโนนิ้วเกร็งอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าใครที่ รู้วิธีการนับแล้วแล้วก็คุ้นชินกับคอร์ด7 sus 4 กับคอร์ด7ในคลิปนี้แล้วเนี่ยพอไปถึงคลิปนั้นจะข้ามก็ได้ครับไม่มีปัญหา โอเควันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้นะครับใครมีเรื่องความรู้เปียโนอันไหนที่อยากรู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้เอาความรู้จากคลิปนี้เนี่ยไปใช้ประโยชน์กันแล้วก็วิธีการเล่นเปลี่ยนไปหรือว่าดีขึ้นยังไงบ้างก็มาเล่าให้กันฟังบ้างนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ